ไปที่ลานตลก จี๊บหาย
เรื่องจริง
หรือไม่อีกทีก็ไม่ให้มาอีกเลย แต่พี่
ไม่น่าแนะนำเลย
เดี๋ยวไม่ได้คบอีกเลย
ถึงเราไปหา แกก็ได้นะ
โอ้ยอย่า เดี๋ยวแกจะช็อก นอนแล้วมั้งสงสัย หลับไปแล้ว
โดนด่ามาตลอดทาง ก็ต้องเหนื่อยนอนนะโดนด่ามาตลอดทาง
ครับ
เหนื่อยนอนดีกว่า
พี่แค่กับพวกเรา
แล้วจัดลุงมาไหมคะเนี่ย
มาครับ
เดี๋ยว
น่าจะมาคนเดียวแล้ว
ฝากไปทางน้ำ
ผมโทรถาม
เหม็นคนปกติใส่น้ำแข็งเนี่ยเกรงใจ เพราะว่าทุกคนมีระดับหมดเลยเกรงใจ
ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่เมื่อก่อน
ไม่ใช่เมื่อก่อนไอ้น้องมันปีนรั้วมาท่าช้าง
หน่องที่เรื่องพี่
ขอบคุณมากครับ
พี่มาโนดนะ
พี่โนด
หน่องเนี่ยหน่องเนี่ยครับ
ผมเอาเรื่องพี่โนดมา
ที่
ไม่ใช่เหรอลงเนี่ย
สอทวังไงสอทวัง
ตี 3นะตี 3